คุณเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะมองคนเพียงบุคลิกท่าทาง แล้วคุณสามารถอ่านเข้าไปถึงจิตใจของเขาได้ คุณก็จะเป็นต่อได้ในหลายๆสถานการณ์ ตามหลักทฤษฎีของนักจิตวิทยา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความรู้สึกในใจ จะแสดงออกมาในรูปแบบของบุคลิกท่าทางค่ะ ดังนั้นถ้าคุณมองคนแล้วคุณดูท่าทางเขาออก คุณจะได้เปรียบ คุณจะรู้ว่าตอนนั้นสิ่งที่เขาแสดงออกมันจริงหรือไม่จริง แต่การสื่อสารบางครั้งบางคนคิดว่าต้องพูดคุยกันก่อน ต้องสื่อสารกันด้วยวาจา แต่จริงๆแล้วทั้งวัจนภาษาและอวัจนภาษาต้องสอดรับกัน คุณถึงจะสามารถรู้ได้ว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไง แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้หมายความว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหลักจิตวิทยาจะถูกต้องเสมอไป เพราะถึงแม้นักจิตวิทยาที่อ่านใจคนเก่งๆ ก็สามารถคาดเดาได้ถูกเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าอย่างน้อยเราก็รู้เรื่องนี้เอาไว้บ้าง อย่างน้อยเราจะได้นำมาพิจารณา หรือนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ซึ่งวันนี้ครูเก๋มีมาฝากทุกๆคน ห้า ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง อ่านใจคนจากการแสดงออกทางสีหน้า การแสดงออกทางสีหน้าจะบ่งบอกถึงความไม่สบายตัว หดหู่ มีทั้งการขมวดคิ้ว ขบกราม เม้มปาก ใบหน้าตึง หรืออาการคอแข็ง หากคู่สนทนาของคุณหลับตาเพียงชั่วครู่ ที่ไม่ใช่การกระพริบตา กระแอมในคอ หรือพูดทบทวนคำถาม นั่นหมายถึงว่าเขากำลังถ่วงเวลาเพื่อหาข้อแก้ตัว รวมไปถึงอาการไม่สบตา กระพริบตาถี่ๆ หรือท่าทางรุกริก อ่านได้ว่าเขากำลังโกหก และในขณะเดียวกันก็อาจหมายถึงว่าเขามีความวิตกกังวล ส่วนถ้าคุณสังเกตไปที่คิ้วของเขา แล้วเห็นว่าการยกคิ้วสูงของเขาขึ้น หมายถึงว่าเป็นอาการประหลาดใจ กังวลใจแล้วก็กลัว อีกวิธีง่ายๆในการจับสังเกตอีกฝ่ายว่ากำลังรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเครียดที่กำลังพูดอยู่นั้น ถ้าคู่สนทนาของคุณขบขากรรไกรแน่น คอแบบขบแน่นจนคนคุณมองแล้วเห็นลักษณะตึงไปถึงคอ หรือหน้าผากย่น อาการเหล่านี้แสดงว่าภายในใจของอีกฝ่ายกำลังเครียดกำลังว้าวุ่นอยู่นั่นเองค่ะ ข้อที่สอง คุณลองมองทิศทางของร่างกายให้ออก เพราะว่ามันบอกอะไรมากกว่าที่คุณคิด ภาษากายเป็นสิ่งที่ยากที่จะโกหกได้ สมมุติว่าเราอยู่ต่อหน้าคนที่รู้สึกดีด้วย เราอยากจะอยู่ใกล้เขา โดยร่างกายจะมีแนวโน้มที่จะเอนตัวไปทางเขาโดยธรรมชาติ และในทางกลับกัน ถ้าเราอยู่ต่อหน้าคนที่เราไม่ชอบ คนที่เราเกลียด จิตใต้สำนึกจะบอกเราให้อยู่ห่างจากคนคนนี้ โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวอีกเช่นเดียวกัน หากเป็นการพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วคุณรู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังข่มขวัญคุณทางจิตวิทยา มันก็จะส่งผลให้การเจรจาทางธุรกิจ มีผลที่จะทำให้เราไม่ชอบฝ่ายตรงข้าม เพื่อแสดงออกให้รู้ว่าคุณอยากจะเป็นคนที่เหนือกว่าสำหรับการเจรจาธุรกิจ เทคนิคที่เขาแนะนำมาก็คือ คุณจะต้องเอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ยืดอกขึ้น การเอนไปข้างหลังเป็นการแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความหมายว่าคุณกำลังโกรธอยู่ และเมื่อคุณเอนตัวไปข้างหลัง อีกฝ่ายก็จะเริ่มแสดงอาการกังวลออกมา และก็ยอมรับการประนีประนอม แต่ถ้าอยากแสดงออกอย่างเป็นมิตร ให้คุณโน้มตัวเข้าไปข้างหน้าหาเขาแทน ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องดูตามสถานการณ์เพื่อใช้ให้มันถูกต้อง และในขณะเดียวกัน ลักษณะท่าทาง การถูมือ การกุมมือ การถูหน้าผาก หมายถึงว่ามันเกิดภาวะตึงเครียดหรือการกดดันเช่นเดียวกัน เมื่อเรากำลังคิดอะไรอยู่ ดวงตาอาจจะหันไปมองด้านซ้ายหรือด้านขวา ด้านขวา ในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง การทำแบบนี้สามารถทำให้เราอ่านนิสัยได้ด้วย มันมีผลวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่บอกเอาไว้ว่า คนที่มองด้านขวาขณะคิด จะเป็นคนที่แน่วแน่ พุ่งชนกับปัญหา แต่ถ้าเหลือบตามองไปด้านซ้าย คือคนที่เมื่อเจอปัญหาหรือว่าเจอสถานการณ์ที่ไม่ชอบ จะเลือกที่จะอดทน และก็จะมีพฤติกรรมที่กลุ้มใจง่ายกว่า สรุปแล้วคนที่มองไปทางขวาคือคนชอบคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา ส่วนคนที่มองไปทางซ้าย มีแนวโน้มที่จะยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นนั่นเอง พฤติกรรมนี้มันจะแสดงออกโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วจะไปบังคับให้มันเกิดขึ้น เราต้องค่อยๆดูมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันไม่ใช่ว่าเราจะมองแล้วเราจะเห็นลักษณะหรือจะทำลักษณะนั้นออกมาเลยแบบทันท่วงที คุณต้องค่อยๆฝึกที่จะสังเกตไปค่ะ ต่อไปการสังเกตด้วยหลักจิตวิทยาคือ การสังเกตการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อแก้ม บางครั้งบางคนเขาอาจจะยิ้ม เพราะว่าเขายิ้มออกมาจากใจจริงๆ แต่บางคนก็แกล้งยิ้ม อาจจะยิ้มเพื่อเอาใจ อาจจะยิ้มเพื่อผลทางธุรกิจ หรืออาจจะกำลังทำงานที่เบื่อหน่าย แต่ว่าเจ้านาย เอ่อ เขาพูดคุยด้วยก็จำเป็นต้องยิ้มเพื่อให้เจ้านาย ในขณะเดียวกันอาจจะเป็นการยิ้มเพื่อฝืน โดยที่ไม่ได้ชอบงานนั้น ไม่ได้ชอบคนคนนั้น รู้สึกไม่พอใจคนคนนั้น แต่สถานการณ์ที่ด้อยกว่า ก็ทำให้ต้องฝืนยิ้มออกมาค่ะ วิธีการดูเขาให้ดูบอกว่าให้ดูที่แก้ม เพราะเวลาที่เราหัวเราะหรือว่ายิ้มจากใจจริงๆ กล้ามเนื้อตรงแก้มมันจะต้องยกขึ้นด้วย แต่ในขณะที่ใครบางคนแกล้งทำเป็นฝืนทำเป็นยิ้ม หรือแกล้งทำเป็นหัวเราะ ก็จะหัวเราะออกมา ดวงตาจะไม่ยิ้ม แก้มจะไม่ยก เขาอาจจะรู้สึกกำลังเบื่อหน่ายสิ่งเหล่านั้นอยู่ แต่จำเป็นจะต้องฝืนแสดงท่าทางออกมา ดังนั้นกล้ามเนื้อของแก้มก็จะบอกเราได้ด้วยว่า เขาหัวเราะหรือยิ้มอย่างจริงใจหรือเปล่า จิตวิทยาข้อที่สี่ อ่านความรู้สึกของอีกฝ่ายด้วยการมองตา ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ นั่นเป็นคำพูดที่จริง เพราะเราสามารถอ่านความคิดของคนได้ผ่านดวงตา เพราะดวงตาเป็นจุดที่แสดงความรู้สึกได้ดีที่สุด สังเกตได้ว่าเมื่อเราสนใจในบทสนทนา ตาของเราจะเบิกกว้าง และมันเป็นประกายมากขึ้น แต่ถ้าเรารู้สึกเบื่อไม่สนใจ ตาของเราจะค่อยๆหรี่ลง และเราก็ยังสามารถรับรู้ความรู้สึกของอีกฝ่ายแบบเดียวกันนั้นได้ โดยการผ่านดวงตาค่ะ ถ้าอีกฝ่ายชอบเรา ดวงตาเขาจะโต เพราะจับจ้องมาที่เรา แต่ถ้าเขาเกลียด เขาก็จะหรี่ตาลงเล็กน้อยเช่นเดียวกัน ดังนั้นการจับโกหกผ่านดวงตา เรามักจะจับโกหกจากอาการหลบสายตา แต่วิธีนี้ก็อาจไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว เพราะหลายคนเริ่มจับทางได้ หันมากลบเกลื่อน อาการโกหกด้วยการไม่หลบตาอีกแทน เพราะฉะนั้นวิธีการกับจับโกหกจากดวงตาก็เปลี่ยนไปเป็นสังเกต คนที่พยายามประสานสายตาระหว่างการสนทนานั้น อาจจะดูจงใจ หรือบางคนก็อาจจะดูจ้องนานเกินไปเกินสิบวินาที ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะกำลังปกปิดความผิดบางอย่างจากดวงตา เพราะการสังเกตโดยเฉลี่ยแล้ว คนจะประสานสายตากับคู่สนทนาเพียงประมาณ เจ็ดถึงสิบ วินาทีเท่านั้นเองค่ะ ส่วนอาการอื่นๆก็ต้องดูประกอบกันไปด้วยนะคะ อย่างอาการของรูม่านตาขยายไหม การหลุบตาหรือว่าการหลับตาแน่นไหม แสดงให้รู้ว่าคนคนนั้นกำลังถูกรบกวนด้วยภาพที่กำลังมองอยู่ และเขาอยากจะสลัดภาพนั้นออกไป เขาก็จะหลับตา ทำหลับตาแน่นเป็นกว่าปกติธรรมดาค่ะ ก็ลองสังเกตควบคู่กันหลายๆอย่างนะคะ ปิดท้ายด้วยข้อที่ห้า จิตวิทยาการอ่านนิสัยและความคิดจากท่าทาง คนที่มีนิสัยต้องจับของตลอดเวลาอย่างเช่น ควงปากกา เล่นมือถือ พอไม่ได้จับก็จะรู้สึกหงุดหงิด มักจะมีนิสัยต่อต้านคนอื่น เป็นพวกปากไม่ตรงกับใจ เวลาที่จะชวนคนประเภทนี้ไปไหนมาไหน เราจะต้องชวนซ้ำประมาณ สองถึงสาม รอบ เพื่อป้องกันการโดนปฏิเสธ แต่ที่จริงนิสัยของคนประเภทนี้ เป็นคนที่คบหาด้วยง่าย ส่วนการกอดอกหรือว่าไขว่ห้างเป็นประจำ เป็นการสร้างกำแพงขึ้นมากั้นระหว่างตัวเองกับคู่สนทนาค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาได้ลองนำคน สองพัน คู่ มาทำการศึกษาการเจรจาต่อรองกันดู พบว่าคู่ที่เจรจาฝ่ายหนึ่งแสดงอาการไขว้ขาตลอดเวลา จะลงเอยด้วยการปฏิเสธหรือว่าล้มเหลวค่ะ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่ที่เขานั่งคุยแบบธรรมดา การแสดงออกท่าทางดังกล่าว จะเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าคนที่กอดอกไขว่ห้าง จากการสังเกตแล้วเขาจะปิดใจและไม่ตอบรับ แสดงว่าเขากำลังพยายามปิดตัวเองอยู่ ในขณะที่คู่ไหนที่เปิดเผยคุยแบบธรรมดา จะเป็นการส่งสัญญาณให้รู้ว่าเขาไม่ได้กันตัวเอง เขาพร้อมที่จะเปิดรับในสิ่งที่คู่อีกคู่หนึ่งหรืออีกฝ่ายหนึ่งกำลังเจรจาอยู่ อันนี้จากการลองทดลอง สองพัน คู่นะคะ และบางคนก็ยังเชื่ออีกว่าท่าทางที่แสดงออกนั้นสำคัญ คุณเคยสังเกตหรือเปล่าว่าทำไมคนบางคนเห็นแค่วินาทีแรกที่เจอกัน ก็เหมือนมีพลังดึงดูดบางอย่าง คุณอยากจะคุย อยากจะเข้าหาคนนี้ หรือรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคน friendly แต่ขณะที่บางคนคุณก็ยังไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ แต่เห็นแค่วินาทีแรกเหมือนกัน คุณก็จะตัดสินเลยว่า คนนี้ทำไมไม่น่าคบ บุคลิกไม่น่าเข้าหา บุคลิกเหมือนจะคุยไม่รู้เรื่อง หรือบุคลิกอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ชอบ และมันก็มีแบบนั้นจริงๆค่ะ เรื่องราวแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นนะคะ เชื่อว่าหลักจิตวิทยามันไม่ได้ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนักจิตวิทยาเองเขาก็ยังยืนยันเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่อย่างน้อยถ้าเรารู้ไว้บ้าง มันก็จะทำให้เราง่ายขึ้นในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองที่จะแสดงพฤติกรรมหรือว่าการแสดงออกให้ดู friendly มากขึ้น ให้ดูจริงใจมากขึ้น หรือแม้แต่ตัวเราเองเวลาไปพูดคุยกับใครหรือรู้จักใคร อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าคนนี้จริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบไหน เขาแกล้งทำหรือว่าเขาพร้อมที่จะเปิดใจหรือเขาอยากจะคุยกับเราหรือไม่ การเรียนรู้ในการอ่านท่าทางของผู้คนไม่ได้สามารถที่จะทำในระยะเวลาสั้นๆ มันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝน มันต้องใช้เทคนิค มันต้องใช้ในการอ่านความคิด มันต้องดูท่าทางของคนผู้นั้นอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยคุณได้ติดต่อสื่อสารเจรจา คุณจะได้รู้ว่าวิธีการเหล่านั้นมันจริงหรือเปล่า มันมีประสิทธิภาพไหม มันสำเร็จในทุกสถานการณ์หรือไม่ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วคุณล่ะคะ เคยเจอสถานการณ์ไหนไหม ที่คุณเวลาไปที่ไหนสักแห่งแล้วคุณเจอใครสักคน ตอนแรกคุณรู้สึกไม่ชอบเขา แต่พอไปรู้จักจริงๆ อ้าว คนนี้กลับน่ารักซะงั้น หรือบางครั้งคุณอาจจะเคยรู้สึกว่าคุณชอบคนนี้ แต่ไปพอรู้จักจริงๆ อ้าว คนนี้ทำไมไม่เป็นแบบที่ฉันคิด ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาฟังอย่างน้อยก็จะได้ประโยชน์กลับไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต้องขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ